บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม จะแสดง โพธิปักขิยธรรม ในหมวดอินทรีย์ห้า สืบต่อจาก อิทธิบาทสี่ และที่ได้แสดงมาแล้ว ก็คือสติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ สามหมวด มาถึงหมวดที่สี่คืออินทรีย์ห้า อินทรีย์นั้น ได้แก่ธรรมะที่เป็นใหญ่ เหนือกิเลส หรืออธรรม อกุศลธรรม ที่ตรงกันข้าม และธรรมะที่เป็นอินทรีย์นี้ เป็นข้อที่ กล่าวว่า ผู้นั้นผู้นี้ มีอินทรีย์อ่อน มีอินทรีย์แก่กล้า พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม แก่ผู้ฟัง ซึ่ง มีอินทรีย์ คือธรรมะที่เป็นใหญ่ดังนี้ ตามควรแก่อินทรีย์ของเขา เมื่ออินทรีย์ยังอ่อน ก็ทรงสอนให้ปฏิบัติ ทำอินทรีย์ให้แก่กล้า ขึ้น และก็ทรงแสดงธรรมะโปรด ไปโดยลำดับ แม้ผู้ที่ เข้ามาบวช ปฏิบัติ เพื่อความพ้นกิเลสและกองทุกข์ พระพุทธองค์ ก็ทรงแสดงธรรมะโปรด ให้พอเหมาะแก่อินทรีย์ของเขา เช่นเดียวกัน ถ้าอินทรีย์ยังอ่อน ก็ทรงแสดงธรรมะ ที่เป็น ธรรมดาสามัญ ที่เข้าใจง่าย คือที่เขาอาจจะเข้าใจได้ อาจจะปฏิบัติได้ และทรงแสดงขยับให้สูงขึ้นโดยลำดับ จนถึงอินทรีย์แก่กล้า จึงทรงแสดงธรรมะโปรด เพื่อความสิ้นกิเลสและกองทุกข์ ซึ่งเมื่อมีอินทรีย์แก่กล้าแล้ว ก็สามารถ ได้ปัญญาเห็นธรรม ตรัสรู้ธรรม อันเป็นเหตุตัดกิเลสและกองทุกข์ ตั้งแต่บางอย่าง จนถึงได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น อินทรีย์นี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นข้อที่พึงปฏิบัติอบรมให้เป็นพื้นฐาน สำหรับที่จะ ได้รองรับธรรมะที่สูงขึ้นสูงขึ้น อินทรีย์ห้าคือ หนึ่งสัทธินทรีย์ อินทรีย์คือศรัทธา สองวิริยินทรีย์ อินทรีย์คือวิริยะ สามสตินทรีย์ อินทรีย์คือสติ สี่สมาธินทรีย์ อินทรีย์คือสมาธิ และห้า ปัญญินทรีย์ อินทรีย์คือปัญญา พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดง อธิบาย อินทรีย์ทั้งห้านี้ไว้ทุกข้อ ทั้ง ที่เป็นอธิบายโดยทั่วไป และที่เป็นอธิบาย อย่างสูง ทุกข้อ ดังจะได้ นำมาแสดง ไปทีละข้อ สัทธินทรีย์ อินทรีย์คือศรัทธาข้อหนึ่ง ได้ตรัสแสดงไว้ว่า อริยสาวก สาวกของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะ ในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อ ความตรัสรู้ ของพระตถาคตพุทธเจ้า ว่า อิติปิโสภควา พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น แม้ด้วย ประการอย่างนี้ อย่างนี้ อรหัง เป็นพระอรหันต์ ผู้ไกลกิเลส ควรไหว้ควรบูชา สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้เองชอบ วิทยาจรณะสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยวิชา คือความรู้ และจรณะคือความประพฤติ สุกโต เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว โลกวิดู เป็นผู้รู้โลก อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ เป็นสารถี ผู้ฝึก บุรุษบุคคลที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นจะยิ่งขึ้นไปกว่า สัทธาเดวมนุสสานัง เป็นศาสดา คือครู แห่งเทพและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้ตื่น ด้วยความรู้ เป็นผู้เบิกบานแล้ว ในคุณธรรมทั้งหลายอย่างเต็มที่ ภควา เป็นผู้จำแนกแจกธรรม สั่งสอนประชุมชน และเป็นผู้มีโชค เมื่อมีศรัทธา เชื่อความตรัสรู้ ของพระตถาคตพุทธเจ้า ดังพระพุทธคุณทั้งเก้าบท ที่แสดงมานี้ ตั้งมั่น เป็นใหญ่ เหนืออสัตถิยะคือความไม่เชื่อ คือมีความเชื่อ ความตรัสรู้ของพระ ตถาคตพุทธเจ้า ดังนี้ ตั้งมั่น ไม่คลอนแคลน ก็ ชื่อว่าสัทธินทรีย์ อินทรีย์คือศรัทธา อีกอย่างหนึ่ง ได้ตรัสแสดงไว้ ถึงศรัทธา โดยยกเอา โสตาปัตติยังคะทั้งสี่ ได้แก่ มีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า มีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหว ในพระธรรม มีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหว ในพระสงฆ์ มีศีล ที่ บริสุทธิ์ ไม่เป็นท่อนไม่เป็นช่อง ไม่ด่างไม่พร้อย อันเป็นอริยกันตศีล ศีลที่พระอริยเจ้า ต้องการ ปรารถนา เป็นศีลที่เป็นไทย ไม่เป็นทาส เป็นศีลที่ ไม่ถูกกิเลสลูบคลำ คือเป็นศีลที่บริสุทธิ์ เป็นศีลที่ถึงจิตใจ ใจเป็นศีลด้วย ไม่ใช่ว่าใจ คิดจะละเมิด แต่ว่าไม่กล้าละเมิด ใจต้องไม่คิดที่จะละเมิดด้วย คือไม่ถูกกิเลสตัณหาครอบงำ เป็นไปเพื่อสมาธิ ทั้งสี่นี้ เรียกว่าโสตาปัตติยังคะ คือเป็นองค์คุณ องค์สมบัติ ที่จะให้บรรลุถึงกระแสธรรม เป็นโสดาบันบุคคลได้ วิริยินทรีย์ อินทรีย์คือวิริยะ ข้อสอง ตรัสอธิบายไว้ว่า ปรารภ คือเริ่มความเพียร เพื่อ ละ อกุศลทั้งหลาย เพื่อ ทำกุศลทั้งหลาย ให้ถึงพร้อม มีกำลัง ประคองความเพียร ไม่ทอดทุระ ในกุศลธรรมทั้งหลาย และได้ตรัสแสดงอธิบายไว้ อีกประการหนึ่งว่า มีความเพียรในสมปัฏฐานทั้งสี่ สตินทรีย์ อินทรีย์คือสติ ข้อสาม ได้แก่เป็นภูมิสติ ประกอบด้วย สติ เป็นเครื่องรักษาตน อย่างยิ่ง ระลึก นึกถึง การที่ทำ คำที่พูด แม้นานได้ และได้ตรัสอธิบายไว้อีกประการหนึ่ง คือมีสติ ในสติปัฏฐานทั้งสี่ สมาธินทรีย์ อินทรีย์คือสมาธิ ข้อสี่ ตรัสอธิบายไว้ว่า เป็นภู กระทำการสละ ละวางอารมณ์ คือเรื่องที่จิตคิด เรื่องที่จิตดำริ เรื่องที่จิตหมกมุ่นถึง อันเป็นอารมณ์ ประกอบไปด้วย โลภโกรธหลง ก็กระทำการสละวางอารมณ์ เหล่านั้น ได้สมาธิ ได้ความ ที่ จิต เป็นเอกคตา คือมีอารมณ์ในกรรมฐาน ที่ตั้งไว้เป็นอันเดียว และได้ตรัสอธิบายไว้ อีกประการหนึ่งว่า คือมีสมาธิ ที่แนบแน่น เป็นอัปปนาสมาธิสมาธิที่แนบแน่น บรรลุถึงรูปฌานทั้งสี่ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์คือปัญญาข้อห้า ตรัสอธิบายไว้ว่า เป็นภูมิปัญญา ประกอบด้วย ปัญญา ที่ รู้ ทั่วถึง ความเกิดความดับ ปัญญาที่ ให้ถึง รู้เกิดดับ หรือว่า ปัญญาคือรู้ ทั่วถึงเกิดดับ อันเป็นอริยะ คือที่ประเสริฐ อันเป็นปัญญา ที่เจาะแทงกิเลส ที่ให้ถึงความสิ้นทุกข์ ได้โดยชอบ อันหนึ่งได้ตรัสอธิบายไว้ อีกว่า ได้แก่ มีปัญญา รู้ ในอริยสัจทั้งสี่ คือรู้จักทุกข์ รู้จักทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ รู้จักทุกขนิโรธความดับทุกข์ รู้จักทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติ หรือทางปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิและปัญญา ทั้งห้านี้ ที่ ได้อบรม จนถึงเป็นใหญ่ คือศรัทธาก็เป็นใหญ่ เหนืออสัทธิยะคือความไม่เชื่อ ดังที่ได้กล่าวแล้ว วิริยะก็เป็นใหญ่ เหนือความเกียจคร้าน ไม่ภาคเพียรปฏิบัติ ดังที่ได้กล่าวแล้ว ในข้อวิริยะ สติ ก็เป็นใหญ่ เหนือความหลงลืมสติ สมาธิ ก็เป็นใหญ่ เหนือความฟุ้งซ่านเป็นต้น หรือจะเรียกว่าเหนือนิวรณ์ทั้งห้าก็ได้ เหนือกามฉันท์ ความพอใจรักใคร่ในกาม พยาบาท ความโกรธ จนถึงหมายล้างผลาญทำลาย ถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉา ความเคลือบแคลงสงสัย ลังเลใจไม่แน่นอน สมาธิ อบรมให้เป็นใหญ่เหนือนิวรณ์เหล่านี้ ดังที่ตรัสไว้ ว่า สงบสงัด จากกาม จากอกุศลธรรมทั้งหลาย จิต ได้สมาธิ ได้เอกคตาคือความที่มีอารมณ์เป็นอันเดียว และปัญญา ก็อบรมจนถึง ได้ปัญญาคือความรู้ ที่ เหนือ ความรู้ผิด หลงถือเอาผิดต่างๆ เป็นความรู้ ที่เข้าถึงสัจจะคือความจริง จนถึงขั้นที่เห็นเกิดดับ อย่างสูงก็ที่เป็นถึงเป็นอริยะ ที่เจาะแทง อวิชชาความไม่รู้ หรือความรู้ผิด ความหลงถือเอาผิดต่างๆได้ ทำให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบได้ ปัญญาดังนี้ จึงเป็นปัญญินทรีย์ สมาธิ ดังที่กล่าวนั้น จึงเป็นสมาธินทรีย์ สติที่กล่าวนั้นจึงเป็นสตินทรีย์ ความเพียรที่กล่าวนั้นจึงเป็นวิริยินทรีย์ ศรัทธาที่กล่าวนั้นจึงเป็นสัทธินทรีย์ การอบรม ปฏิบัติ ให้มีศรัทธา มีวิริยะ มีสติ มีสมาธิ และมีปัญญา ดังที่กล่าวมา เป็นข้อที่พึงปฏิบัติอบรมไปโดยลำดับ ให้เข้าทาง ของศรัทธาเป็นต้น ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ และเมื่อปฏิบัติให้เข้าทางดังนี้อยู่เรื่อยๆแล้ว ทั้งห้าข้อนี้ ก็จะ มีความเป็นใหญ่ เหนือกิเลสอกุศลธรรมที่ตรงกันข้ามได้ ไปโดยลำดับ ดังนี้แหละคืออินทรีย์ อันเป็นข้อสำคัญ ที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จะพึงปฏิบัติ ในธรรมะทั้งห้าทั้งห้าข้อนี้ ให้เป็นใหญ่เหนือกิเลส ในจิตใจของตน ต่อไปนี้ ก็นั่งทำความสงบสืบต่อไป